ต่อไปรูปนี้เป็นดาราดัง สำหรับผมนะครับ พระอาจารย์อเนก ชยมังคโลครับ กราบอาราธนาครับผม
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ผู้ห่างไกลจากกิเลสผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น ขอกราบเท้าพระมหาเถระผู้มีพรรษาแก่กว่าแล้วก็สวัสดีภิกษุสามเณรที่เป็นสาธรรมิกทุกท่านเจริญพรญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ก็ผมต้องขอพูดก่อนว่าการมีงานนี้ขึ้นมาเนี่ย อุดมการณ์ของผู้ก่อตั้งเนี่ย ท่านต้องการที่จะให้ความรู้ต้องการพัฒนาพระพุทธศาสนาต้องการพัฒนาบุคลากรให้เป็นบุคคลที่มีความรู้ มีการ ใช้ทิฏฐิ คือมีความเห็นร่วมกันในเรื่องของการจะตัดสินพระธรรมวินัยเนี่ยโดยใช้หลักพระไตรปิฎกเป็นหลัก จะไม่มีอ้างอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้ บุคคลคนนี้เนี่ย มีอุดมการณ์ที่จะเผยแพร่ธรรมะ เพราะท่านก็ปรารถนาที่สร้างบารมี เพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้านะครับเพื่อนที่อยู่คบกันในวงใน จะไม่เอ่ยชื่อทุกๆปีไม่ได้ถ้ามาถึงผมเนี่ยผมต้องเอ่ยชื่อแม้ว่าบางทีอาจจะถูกกับแกบ้างไม่ถูกกับแกบ้างท่านคนนั้นก็คือ ท่านอาจารย์สมบัตินันทิโกครับ ท่านมีความเพียร พวกเราช่วยแผ่เมตตาท่านจะมีชีวิตอยู่หรือตายบวชหรือสึกก็ตามแต่เนี่ย ถ้าไม่มีแกจะไม่มีงานนี้และคนที่พูดคนแรกไม่ใช่ผมคืออาจารย์บุญเลิศเกาะคำพวงท่านพูด งานสัมมนาพระธรรมวินัยเนี่ย เมื่อก่อนนั้นน่ะตรงหัวข้อเขาใช้ว่า งานตามรอยอริยะ นะใช่หัวข้อตรงนี้แต่ว่าบางทีอาจารย์ผมถ้าผมจำไม่ผิดคนที่พูดคนที่เปลี่ยน มันมีได้สองชื่อในยุคนั้นเนี่ย คนที่พูดคำว่างานสัมมนาคนแรกและผมได้ยินคืออาจารย์บุญเลิศ สององค์เนี่ยเขาเป็นตัวตั้งตัวตีปรึกษากัน ที่จะไปจัดครั้งแรกที่วัดพนมพนาวาสก็เนื่องจากเหตุผลที่ว่า เวลาพระวัดพนมพนาวาสสมัยนั้นเนี่ยในยุคที่อาจารย์ปรีชายังเป็นเจ้าวาดเนี่ยเวลามีปัญหาทางพระวินัยเนี่ยบางทีหาทางออกไม่ได้ ก็ต้องไปปรึกษาสององค์นี้เพราะเขาชำนาญกว่า ตั้งแต่อยู่สมัยถ้ำทิพย์และคำขอปริวาสอะไรต่างๆเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้อย่างมากปริวาสพระครูเอี่ยม แต่นี่ว่าเวลาพระเป็นอาบัติซ้อนมั่งเป็นนั่นเป็นนี่เงี้ยเขาไม่มีคำสวด ก็เลยต้องไปขอ สมัยก่อนที่ท่านอยู่ถ้ำทิพย์อ่ะ ท่านก็ไปขอปรึกษาและขอคำสวดปริวาส เขาก็หันเอาจากพระไตรปิฎกที่เป็นบาลีมาให้สวด แล้วก็ให้ทางออกความรู้พระวินัยต่างๆทีนี้ท่านก็มีความคิดว่า น่าจะมีการปฏิรูปหรือมีการให้ความรู้แก่พระเณรเนี่ย ให้มี คือให้หลักกับวัดพนมนาวาสไปเลย นะ ว่าทำอย่างนี้นี้ศึกษาแบบนี้แบบนี้ นะ เพื่อเขาจะได้มีความรู้เป็นตัวของตัวเขาเองก็เลยไปเปิดครั้งแรกนะครับ เมื่อปีพุทธศักราช 2540 ครั้งแรก ผม กับ ท่านสมบัติอาจารย์บุญเลิศท่านสมบูรณ์วัดหนองปิง มหาอาคม ท่านปีชาท่านเฉลิม เวลาเนี่ยคนที่อยู่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จากวันนั้นถึงวันนี้คนที่อยู่ตั้งแต่ปีที่หนึ่งเนี่ยนะ เวลานี้นะฮะในสถานที่นี้มีผมคนเดียวครับ ที่หลงเหลือมาจนถึงทุกวันนี้ได้ มหาอาคมก็ไม่ได้มานั่งไปไหนแล้วอ่ะก็จะมีมหาอาคมอีกคนนึงอ่ะที่ผมลืมไปเนี่ยตอนเนี้ย คนในจากวันนั้นเนี่ย จากวันนั้นจนถึงวันเนี้ยคนที่อยู่ตอนที่จัดครั้งที่หนึ่งเนี่ยเวลาเนี้ยมีเหลือมา2 องค์เท่านั้นเอง ตอนนั้นก็สึกบ้างกระจัดกระจายไม่มาร่วมงานบ้างนะ ยังเคยไปหาอาจารย์บุญเลิศที่เกาะคำพวงบอกให้กลับมาร่วมกันเถอะถ้าไม่ไปละ ท่านให้เหตุผลง่ายๆว่า ท่านให้เหตุผลง่ายๆว่าถ้าสมบัติไม่มาท่านตอนไปหาท่านที่เกาะคำพวงท่านก็ส่งขึ้นเรือกลับคุยกันพักหนึ่งแต่ว่าถ้าสมบัติไม่มาผมก็จะไม่มางานนี้ ก็ไม่เป็นไร สององค์นี้เขาจะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือเขาชอบบุกเบิกทำอะไรที่มันสร้างสรรค์ที่คนอื่นไม่ทำเขาชอบบุกเบิกแต่เขาไม่ชอบสานต่อคือเขาจะทำเป็นโครงสร้างเป็นงานไว้ นะเป็นสิ่งดีๆไว้แล้วก็ให้คนรุ่นหลังมาสานต่อ ผมต้องเอ่ยชื่อสองคนนี้เพราะว่าถ้าไม่มีสองคนเนี่ยก็จะไม่มีงานนี้ นะก็จะไม่มีวันนี้ ตอนนั้นที่เราไปร่วมงานกันนะผมจำไม่ได้แต่ว่าเคยได้เขาบอกว่าวันเปิดงานมี35รูป ช่วงท้ายๆก่อนปิดงานก็จะมีหลวงพ่อสุมนเข้ามาช่วยด้วย ผมก็อยู่ตลอดวันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยงานเนี้ยก็โอนไปจัดที่หนองปริงครั้งที่2ครั้งที่3พุทธาสม ก็อีกองค์หนึ่งแต่ว่าท่านไม่อยู่อาจารย์วรพจน์นี่ท่านอยู่ทุกวันท่านอยู่ตลอดอาจารย์วรพจน์กับปราโมทเนี่ย ช่วยทุกครั้งทุกปี ตลอด20กว่าปีที่ผ่านมาผมขาดช่วงคือไปเรียนท่ามาโอแล้วก็4ปีแล้วก็เขาหันมาจัดที่ช่วงนั้นน่ะเขามีการจัดที่วัดบ่อไฟไหม้ที่พระธาตุโกดแก้ว จัดที่วัด ป่าธรรมสุข จัดครั้งแรกที่วัดป่าบึงเก้าผมก็ไม่ได้เข้าไปแล้วก็ที่จากแดงไม่ได้เข้าไปช่วงนึงแต่ตอนหลังก็เริ่มเข้าไปเพราะว่า มันเริ่มมีการปรับเปลี่ยนระบบที่มันดีขึ้นมหาพยอมเข้าไป นะครับอีกคนหนึ่งที่จะไม่เอ่ยชื่อไม่ได้คือมหาพยอมเนี่ย แม้จะเข้ามาทีหลังแต่เป็นคนที่เข้ามายกระดับงานของการศึกษา คือเขาก็เรียกเข้ามาอัปเกรดงานน่ะจากที่เมื่อก่อนยังเรียนกันข้อมูลยังไม่แน่นยังไม่ลึกซึ้งเนี่ยเข้ามาก็เข้ามายกระดับงานให้มันก้าวกระโดดมาถึงจุดนี้ก็ขอให้เรานึกถึงท่านเพราะว่าท่านไม่มาก็เคยไปชวนท่านไม่มาเนื่องจากว่าท่านก็บอกว่าผมมีงานของผม สาเหตุที่มหาพยอมไม่มาบอกว่าถ้าจะให้ผมมาสอนคนเป็นร้อยเนี่ยนะแต่ว่าได้ความรู้ระดับ7วันเนี่ยมหาพยอมบอกว่าผมสอนคนเพียงไม่กี่คนไม่ถึง10คนแต่ความรู้แน่น สอนกันเป็นปีๆแล้วออกไปพ้นจากมือผมแล้วมันเก่งเลยแต่เนื่องจากว่าแกทุ่มเทมากไปหรือว่าระบบมีปัญหาอะไรยังไงพระเณร11รูปเนี่ย ในพรรษาเนี่ย หายเกือบหมดเลย ก็จะเหลือหลงเหลืออยู่องค์สององค์หรือยังไงเนี่ยคือมีกัน10 กว่ารูปเนี่ยนะสมมติว่ามี13รูปนะ11รูปหนีเหลือ2รูปพอออกพรรษาก็มาใหม่มีองค์อื่นเข้ามาใหม่อีก นะ ก็เขาเรียนหนักครับเขาเรียนหนักแต่เคยคุยกับพระที่เขาไปอยู่บอกว่าบางช่วงเนี่ย บางทีก็ไม่สอนเป็นเดือนๆพาทำงานก่อสร้างหนีเหมือนกัน ก็ไม่เป็นไรก็ที่เก่งๆที่มีความสำคัญต่องานเนี่ยเขาไม่อยู่แล้ว นะ เราเนี่ยคือคนที่สานต่อทั้งหมดเนี่ยคืออนุชนรุ่นหลังที่มาสานต่องานเนี่ย ต้องอย่าทิ้งงานนี้ครับนะครับต้องอย่าทิ้งงานนี้ต้อง ช่วยกันอุ้มงานนี้เพราะว่างานที่จะมีการพูดการสอนพระวินัย สอน ให้ศึกษาให้แตกฉานและปฏิบัติด้วยความซื่อสัตย์ต่อธรรมวินัยเนี่ย ผมเที่ยวมาในประเทศไทยเนี่ยผมไม่เคยเจองานไหนที่เป็นงานนี้ถ้าไม่ดีจริงผมไม่อยู่หรอกครับถึงจะเชิญผมมาเทศก็ตามแต่ถ้าเป็นงานจอมปลอมเนี่ยผมไม่มาหรอก ไม่ใช่จะผมจะมาถ้ามันไม่มีความจริงใจเนี่ย แล้วก็ผม ก็แสดงความเป็นธรรมวินัยไปเลยคือผมต้องขอโทษครูบาอาจารย์บางท่านที่ บางองค์เนี่ยวันปฏิโมกข์ถ้ารับเงินมาเนี่ย ก็เนื่องจากงานสัมมนาวินัยเราผลักดันให้คนรักษาวินัยจริงๆเพราะนั้นเมื่อรักษาศึกษาจริงรักษาจริงต้องทำจริงๆครับ ก็เลยบางองค์ผมสงสัยผมก็ต้องไปขอโทษท่านว่าถ้าท่านมีเงินไหมท่านสละหรือเปล่าถ้าท่านไม่สละก็ต้องขอท่านออก นอกสีมาก่อนแล้ววันหลังสละแล้วค่อยมาลงปฏิโมกข์ใหม่แต่ก็มีอยู่สององค์ใจเด็ดนะ ยอมสละเงินไปเลยสละยาสละทุกอย่างที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยแล้วขอลงปฏิโมกข์ให้ได้ท่านจะลงปฏิโมกข์ให้ได้อะ ท่านจะขอพิสูจน์ตัวเองว่า ผมจะรักษาวินัยเดี๋ยวนี้ นะโดยที่เราไม่ได้บังคับบอกผมจะรักษาวินัยเดี๋ยวนี้ผมจะรักษาเงินตอนนี้ผมมาผมทิ้งหมดแล้ว ของอะไรที่เป็นนิสกีผมทิ้งหมดแต่ผมจะขอเข้าปฏิโมกข์เดี๋ยวนี้ก็ยังมีมหากล้องก็เลยต้องพาเข้า ก็อนุโมทนาอันนี้คือศักยภาพของงานนะครับคือเป็นงานที่ผลักดันคนให้ทำตามธรรมวินัยด้วยตัวเขาเองอย่างเฉียบพลันเลยเราไม่ต้องไป บังคับอะไรเขา ประโยชน์ที่เราจะได้เนี่ยครับ ที่ผมมาปีเนี้ยผมภูมิใจกว่าปีที่แล้วนะเพราะผมรู้สึกว่าตัวผมนี่มันเป็นสีสัน คือมันไม่ใช่เป็นตัวตลกอะครับ คือ ไม่ใช่พูดเรื่องตลกเพราะว่าผมจะสังเกตตัวเองว่าเวลาผมบรรยายเนี่ย พระเณรที่ไปฟังเนี่ยจะสนุก ได้ความรู้ได้ความเข้าใจและไม่ง่วง แม้กระทั่งว่าผมไปเป็น พิธีกรหรือโดยเฉพาะเป็นคนเข้าไปถามปัญหาเนี่ย ปัญหาของผมเนี่ยมันโดนใจคนฟัง เวลาเขาฟังแล้วเขาก็เวลาเลิกประชุมปุ๊บหรือหมดชั่วโมงเขาจะมาบอกขอบคุณอาจารย์มากเลยเพราะอาจารย์น่ะไปถามจนกระทั่งผมกระจ่าง บางเรื่องเนี่ยบางทีมันข้องใจของผมผมก็ไม่กล้าอาจารย์ ไม่รู้อาจารย์ก็ไม่ได้รู้ผมก็ไม่ได้รู้วาระจิตเขานะแต่ที่อาจารย์ไปถามน่ะมันเป็นคำถามที่มันคาใจผมอยู่ มันกระจ่างเพราะอาจารย์ไปถามอาจารย์ถามซอกแซกซอกแซกซอกซอยละเอียดทีจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กมันไปโดนโจทย์ของเขาพอดีมันก็เลยกระจ่างครับ นะและผมก็รู้สึกว่าปีเนี้ยผมมีคุณค่ากับงานมาก นะ เพราะว่า สิ่งหนึ่ง ผมมีความรู้สึกว่าการที่เราจะไปสอนคนอื่นจะพัฒนาคนอื่นเนี่ยเราต้องพัฒนาตัวเอง ผมเนี่ยไปดูพวก แม้กระทั่งวัดที่มหาพยอมเรียนวัดเขาสนามชัยวัดพระธาตุสามหมื่นเขาเรียนหนังสือเนี่ยเขาเรียนหนักครับ เขาเรียนหนักกว่าที่ผมเรียนเพราะนั้นถ้าผมอยากจะเก่งแบบเขาเนี่ยผมต้องเรียนให้หนักอย่างที่เขาเรียนมันจึงจะเก่งอย่างเขาต้องเรียนหนักอย่างที่มหาเพลินชัยมหาศิลานันท์มหาสมบูรณ์ทีมเขาสนามชัยเรียนเราจึงจะเก่งอย่างเขาถ้าเราอยากจะเก่งเท่าเขาเน่ะเราเรียนน้อยกว่าเขาเราไม่มีทางเก่งกว่าเขาครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่มีศรัทธามีศักยภาพมีจุดยืนแล้วอยากเป็นคนเก่ง อยากเป็นคนที่สังคมยอมรับ อยากเป็นคนที่มีความสำคัญอยากเป็นคนที่ทำงานให้แก่พระศาสนาแต่สิ่งแรก และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่จะต้องศึกษาตัวเองให้มีความรู้ไปก่อน บางคน ทึ่งว่าแปลกใจว่าทำไมผมถามความรู้ซอกแซกต๊อกแจ๊กอะไร ก็ผมเรียนมาต้อง นานนะครับ ผมเรียนมา ตอนบวชใหม่ๆอ่ะไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าพอไปจำพรรษาที่วัดหนองปิงกับอาจารย์บุญเลิศเริ่มเรียนเพราะคนอื่นเขามาชอบมาคุยกันว่าเนี่ย พระวินัยปิฎกมหามกุฏ10 เล่มผมอ่านจบแล้วนะท่านอ่านจบไปกี่เล่มแล้ว ยังอ่านไม่จบเลยอุ้ยไปทำเอาเวลาไปทำอะไรอยู่อ่านให้มันจบแล้วก็เกิดมานะว่าแข่งกับเขาว่า ในเมื่อเขาเรียนเขารู้เขาเก่งได้เราก็เก่งได้ ผมก็ศึกษาเลยมาไป กรุงเทพไปเรียนอภิธรรมบ้างไปท่าพระโอไปเรียนบาลีบ้างออกมาก็ปฏิบัติบ้างเรียนบ้างแต่ภาษานี่ผมยังมีโครงการเลยครับพวกท่านมีโครงการการศึกษาวินัยไหมเนี่ย มีไหมที่มาเนี่ย ผมจะปรึกษากับ ท่านปริญญาตอนนี้เตรียมหนังสือกันไว้แล้ว นะเรียนมหามงกุฎ วินัยแล้วก็เรียนสารถะทีปนีดีกาแล้วก็เรียนวินัยสังหะเรียนโยมภาษาคัมภีร์เลยภาษาที่แล้วเนี่ยเรียนแค่มหามงกุฎเล่มเดียวนั่งเรียนกัน3คนในวัดมี3รูปนั่งเรียนกัน3คนก็เรียนกันไปเนี่ยแหละ เอาแค่ในภาษาก่อนจบออกภาษาแล้วเที่ยวแล้วค่อยเลิกเอาในภาษา3เดือนก็ยังดีกว่าไม่ได้เรียนใช่ไหมมันก็ยังตั้งโครงการแม้เป็นระบบเรียนเล็กๆเนี่ยมันก็ยังดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไร
อาจารย์ใช้เวลา
ครับนะ เดี๋ยวทิ้งท้ายนิดเดียว เกือบแล้ว ก็ สุดท้ายนี่นะครับผมมีเรื่องจะบอกให้ทุกๆคนรู้แล้วขอให้ แสดงเมตตาจิตต่อคนคนหนึ่งด้วยคนคนนี้เขาไม่มาถ้าคนคนนี้มางานนี้จะมันกว่านี้ คือโยมสุตยาวัชรภัยเสียชีวิตแล้วครับ
ใครครับ
เดี๋ยวจะขอบอกความดีทิ้งท้ายนิดเดียว โยมสุตยาเนี่ยจริงๆแล้วแกเป็นคนปิดทองหลังพระนะครับ แก เคยบอกกับผม2 ต่อ 2ว่าเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ผมช่วยงานเนี้ย ผมช่วยเยอะถึงผมไม่ได้ช่วยค่ารถก็ตามแต่เพราะว่าแกมีนโยบายจะให้พระนั่งรถไฟฟรีแต่สิ่งที่แกช่วยเยอะคือหนึ่ง ค่าเอกสารเงินค่าเอกสารเนี่ยแกบอกว่าเคยให้เป็นหมื่น บางทีก็ 3,000 5,000 บ้างก็ถือว่าเป็นความดีอ่ะ ทางที่แกมีเงินเป็นร้อยล้านนะแกก็ช่วยอย่างเงี้ย นะก็ถือว่าเป็นความดีดีกว่าแกไม่ให้ แกเคยบ่นกับผมอยู่อย่างหนึ่งว่าแกน้อยใจครับ แกน้อยใจอย่างหนึ่งว่าผมมาช่วยงานเนี่ยต้องหลายปีแล้วนะ กองทุนอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็ช่วยนะ ผมก็ช่วยแล้วทำไมคณะกรรมการเนี่ยไม่ยอมแต่งตั้งผมให้มีตำแหน่งอย่างเป็นทางการในเครือข่ายสักที ที่โยมคนอื่นมาที่หลังผมอีกนะเขาได้ตำแหน่งกันไปแล้ว ผมไม่มีตำแหน่งเลยอ่ะ ผมก็เลยบอกว่าทำไมเขาถึงไม่แต่งตั้งโยมป่ะ ถ้าโยมมีนโยบายกำจัดอารัชชีอ่ะ แล้วเขาจะไปแต่งตั้งโยมได้ไง เพราะแกเป็นหลานของอนันต์ปัญญารชุนเป็นหลานขององคมนตรีเงินก็มีเยอะความรู้ก็มีมากคืนให้อาญาสิทธิ์แกไปนะ แล้วแกไปตามกำจัดอารัชชีในนามของเครือข่ายพุทธบริษัทรักษาธรรมวินัยเนี่ยนะ แกไม่ได้โดนคนเดียวดิอ้าวไหนเครือข่ายพุทธบริษัทแกไปตามกำจัดอารัชชีพวกสมเด็จหรือว่าท่านเจ้าคุณยศใหญ่ๆเนี่ย อารัชชีรับเงินทองดูโทรทัศน์ฟังเพลงกันเยอะแยะอย่างเงี้ย แล้วไปตามกำจัดเขาเนี่ยต่อไปเนี่ยประวัติของพวกเราโดนรื้อฟื้นเนี่ยเราจะโดนเขากำจัดคืนนะดิ เพราะเราไม่มีอำนาจอะไรเลยเขาแกล้งเราไม่ยากหรอกครับพระพวกเนี้ยที่เขามีอำนาจพระฝ่ายสังฆาธิการถ้าเขาจะแกล้งเราเนี่ยเราจอดเลย ดีไม่ดีเขาแกล้งบีบให้เราจัดงานไม่ได้ผมก็เลยบอกว่าที่เขาไม่ตั้งโยมอ่ะก็โยมเป็นอย่างเงี้ย แล้วใครไม่แต่งตั้งโยมจะไปตามกำจัดอลัชชีโยมต้องเลิกอันนี้นะ ผมก็เลยบอกไปแกก็เลยซาซาลงแต่ว่าผมก็เสียใจแทนแกว่าก่อนแกตายแกไม่มีตำแหน่งในงานนี้เลย ผมก็เลยบอกแกไปว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยถ้าผมเป็นผู้อำนวยการน่ะ เดี๋ยวผมจะแต่งตั้งโยมไปเลย ให้เป็นที่ปรึกษาอาวุโสที่ปรึกษากิตติมศักดิ์อะไรก็ได้ แต่ตอนนี้ผมไม่มีอำนาจจะแต่งตั้งจะทำยังไงเนี่ยฮะ ก็เลย
เดี๋ยวผมจะตั้งให้ครับอาจารย์
อดไป ฮะ
เดี๋ยวผมจะตั้งให้ ผมกลับไปที่วัดพิมพ์ใบประกาศก่อน
ก็ใกล้จะจบแล้ว ก็สุดท้ายเนี่ยขอให้เราแผ่เมตตาให้โยมสุตยาวัชรภัยด้วยนะครับ วัชราภัยด้วยที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งไปเมื่อ เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองมีผมคนเดียว ผมเนี่ยคนเดียวในงานเครือข่ายที่ไปเผาแกน่ะ โยมนุชไม่ได้พาโยมไปเลยเนี่ยไม่เห็นเจอเลย ไปรดน้ำศพไม่เจอตัว ไปรดน้ำศพไม่เจอตัวไปรดน้ำศพไปรดน้ำศพไม่เจอตัวตอนป่าไปเผา ไม่ตอนรดน้ำศพไปตอนเผาไม่ได้ไป ฮะตอนเผาไม่ได้ไปอาตมานี่รดน้ำศพก็ไปเผาก็ไปเพราะว่าประโยชน์อย่างหนึ่งคือเวลาผมจัดงานอบรมพระวิทยากรเนี่ยแกเป็นคนหาคณาจารย์จากสมาคมนักพูดเนี่ยมา แล้วก็ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายอะไรหลายอย่างเลยแม้กระทั่งก่อนตายบริจาค 4,000 ค่ารถให้พระ ในการเดินทาง ฝากโยมที่เป็นพนัสลันมาให้ค่าเดินทางพระครั้งที่ผ่านมาที่จัดเนี่ยที่ผมจัดกันเองเนี่ยต้องขอบคุณอาจารย์สุกันไม่งั้นงานนี้ไม่เป็นงานขึ้นมาเราก็ส่งลูกศิษย์ไปต้อง13ชีวิตผมก็รับผิดชอบแล้วก็จัดขึ้นมาแล้วผมก็บอกอาจารย์วรพจน์บอกอาจารย์ ผมจะไปจัดงานอบรมวิทยากรของผมเองนะ แต่ว่าผมไม่ลาออกจากเครือข่ายพุทธบริษัทนะผมควบหลายตำแหน่ง คือตำแหน่งพุทธบริษัทเนี่ยผมเอาตำแหน่งเนี่ยผมเอานะแล้วก็ไปตั้งชมรมพัฒนาพระวิทยากรมาแล้วผมก็ เป็นประธานชมรมเลย ปราโมทประกาศเลยผมเป็นประธานชมรมพระวิทยากรแล้วก็บอกกับเจ้าของสถานที่ด้วย นะว่าพุทธสถานตุลาการบอกโยมอาตมาขอจัดตลอดไปเลยนะตลอดไปเลยโอ้โหโชคดีจริงแล้วบอกตลอดไปก็ได้ ครับก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน
สุดแล้วครับ
ประสบความสำเร็จแล้วก็ปรารถนาที่จะพัฒนาตัวเองให้ยิ่งขึ้นไปในเรื่องความรู้ความเข้าใจแล้วก็เป็นคนที่เจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนาโดยอาศัยงานสัมมนาพระธรรมวินัยครับขอบคุณครับ
สาธุสาธุสาธุ เสียดายนะครับเสียดายเวลาใช่ไหมครับ ผมว่าทุกท่านที่เป็นโรคเหงาเหงาเศร้าเศร้าซึมซึมอยู่กระตือรือร้นกันหมดเลยครับ ไม่รู้มายังไงนะฮะ <coughs> ผมบอกแล้วว่าท่านเป็นพระเอกนะครับ ท่านเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา ตอนยังไม่หลับก็ขนาดนี้หลับยังมีอิทธิพลนะครับ เสียงท่านก็หึ่มบรรลือสีหนาททั้งคืนครับ สังกะสีดัง ไม่ใช่ธรรมดานะครับตรงนี้ท่านพิเศษ มีอำนาจครับ ผมนอนไม่หลับทั้งคืนเลยครับ รูปต่อไปครับ